ตอนนี้พี่บูมมี challenge อีกแล้ว
อืม
เธอทำไมต้องมองอย่างนั้นหลิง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 แบบมองเหมือนแบบ
อีกเหรอ
แล้ว อีกแล้วเหรอ
challenge มีอยู่ว่า
อ่ะ มีเป็น challenge mission ทำมาทางด้านนี้นิดหนึ่ง
ต้องเหยียบซ้ายต้องใช้พื้นที่ซะด้วย
ใช้พื้นที่ เกมนี้นะคะเขาเรียกว่า100 วินาที mission ค่ะ
ว้าว
ซึ่งพี่บูมเนี่ยจะมีเวลาให้100 วินาทีก็ประมาณนาที40 วิ น้องๆจะต้องทำ challenge ทั้งหมด3 challenge ให้เสร็จ
อืมแล้วถ้าไม่เสร็จล่ะ
ตามเวลาใช่
แล้วถ้าไม่เสร็จล่ะ
พี่เชื่อว่าหนูทำได้ ไม่เสร็จเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะทำได้ภายใน100 วินาที
ได้ค่ะ
ต้องมีหอบถ้าทำไม่ได้เริ่มใหม่
อ่ะ
ซึ่งมี3 challenge ด้วยกัน challenge แรกก็คือส่งยางผ่านหลอด
ยางห่างหรอ
คือทีมงานจะมีหลอดให้ แล้วก็ใส่ยาง แล้วคนหนึ่งอ่ะจะต้องคาบหลอดแล้วเอายางไปส่งให้อีกคนหนึ่ง
อืม
พอส่งให้ปุ๊บวิ่งกลับมาอีกคนนึงวิ่งกลับมา แล้วก็วิ่งไปส่งเอายางมาใส่หลอดแล้วก็วิ่งไปส่ง
อ่ะ
ทำแบบนี้นี่คือ1 challenge นะ
ค่ะ
นี่มอง เหมือนมีปัญหาเลยทุกคนกลัวแล้ว
กำลังรอฟัง challenge ที่สองอยู่
challenge ที่2ส่งบอลโดยใช้แก้ม3ลูกห้ามใช้มือมือไขว้หลัง
เราชอบเล่นเกมนี้
ใช้แต่แก้ม ใช้แต่แก้มส่งบอล จะมี3ลูก สีเหลืองสีแดงแล้วก็สีขาว และ challenge สุดท้าย ต้องกอดกันกอดอย่างเดียวนะห้ามแอบจิกนะกอดอย่างเดียวจนให้ลูกโป่งแตก ทั้งหมดนี้ภายใน100 วินาที
โอเคพี่ภูมิแล้วในกรณีที่เรากลัวลูกโป่งอ่ะ อย่างนี้ปะ
อีกคนก็ต้องตอบสิ
อ๋อโอเคโอเคโอเคไป
พร้อมไหม
พร้อม
100 วินาทีนะคะหรือว่า 1.40 เกมแรกให้ทีมงานเซตเลยหลอด
อ๋อนี่ไงหลอด แล้วยางอยู่ไหนคะ ยางอยู่นี่
นี่มียางเจอยางไหม
นี่
อันเนี้ยคิดในใจนึกว่าเป็นยางข้าวแกง
เอาจริง
ยางดี
ตอนแรกก็คิดว่ายางข้าวแกง
ที่คิดว่าเป็นยางข้าวแกงดีนะเป็นยางเส้นใหญ่ถือว่าง่าย อ่ะใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อนลิงหรือออมเริ่มก่อนใครเป็นคนส่ง
อ่ะ
อ่ะออมไปรอตรงนี้
แล้วหนูยืนยังไงอ่ะ หนูต้องเอาขึ้นมาจาก
อยู่ตรงนี้อ่ะหลิงหลิงอยู่ตรงนั้น
หนูต้องเอาขึ้นมาจากไหนคะ
เอานี่ค่ะเอาจากทีมงานเลยค่ะ โอเคเริ่มจับเวลาค่ะ อ่ะเริ่มใหม่เริ่มให ใหม่ แล้วใหม่ ออมเร็ว เอาออมเอายางวางเออ แล้วทีนี้หลิงหลิงมารอหลิงหลิง เออ
อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไร
อ่ะหนีบบอลหนีบบอลออกมาเริ่มนี่เอา ห้ามใช้มือนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช้แต่แก้มนะ3 ลูกนะ
ว้า
ห้ามให้บอลหล่นนะ3 ลูกนะ
อีกลูกนึง
อีกลูกหนึ่ง mission ที่2ผ่านแล้ว mission ที่3ค่ะกอดกันจนลูกโป่งแตก มาข้างหน้ามาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย
เอากลัวลูกโป่งอ่ะ ลองดูลองดูลองดูหันหลังก็ได้อะหรือว่าหันหน้าไปเลย
หนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้หลัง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 
สะโพกไปสะโพก
ไ
เอาใหม่เอาใหม่
เรา
8 7 6
จริงอ่ะ
เริ่มใหม่ต้องไปเริ่มใหม่แล้ว
อันนี้มัน
เดี๋ยวพี่บุ๊คหาอันแน่นๆให้โอเคอันต่อไปใช้อันนี้เริ่มใหม่จับเวลาใหม่จับเวลาใหม่
อันไหนอันไหน
จับเวลาใหม่คราวนี้ตาออมวิ่งบ้างหลิงมายืนรอหลิงมายืนรอหลิงมายืนรอ
อ๋ออ๋อหนูต้องยืนรอ
หลิงมายืนรอ อ่ะ ออม ทีมงานวิ่งมาบอกว่าไม่ให้เล่นใหม่แล้วน่าจะไม่ได้ เออ อ่ะงั้นไม่เป็นไรมีเกมใหม่
ไม่เป็นไรเพราะน่ากลัวมันน่าลูกโป่งมันน่ากลัวเกินคุณนะเรา
อ้าว
เกมเลย
หนูกลัวลูกโป่งใช่ไหมน้องออมกลัวลูกโป่งตอบยังไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาลูกโป่งไปทิ้ง
เดี๋ยวเอาลูกโป่งไปทิ้งเหรอ
เอาลูกโป่งไปทิ้งเลยเอาไปไกล
เอาไปไกลๆโอ้โหน่ารักมากอ่ะงั้นมีเกมอีกหนึ่งเกม เป็นเกมแบบ special
ๆยังไงหรอ
เกมนี้นอกเหนือเลยเพราะว่า เมื่อกี้กลัวลูกโป่ง งั้นเกมง่ายๆปกติชอบถ่ายรูปนี่พวกเราชอบถ่ายรูปใช่ไหมเมื่อกี้ข้อความเขียนบอกว่าขอบคุณนะที่ทำให้หนูชอบกลับมาถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ กลับมาถ่ายรูปใช่
เกมนี้เหมาะมากหยิบกล้องขึ้นมาค่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จะให้ถ่ายรูปในกรอบ
อ๋อ โอเค เจ๋ง
เซลฟี่เพื่อหยุดเวลา จะมี ทุกกรอบแต่ละไซส์ ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปกัน กรอบแรกกรอบแรกถ่ายรูปเร็ว3 2 1แชะ แอคที่สองแอคที่สอง3 2 1แชะ แอคที่สามแอคที่สาม
ไม่ค่ะ
3 2 1แชะ คือเปลี่ยนกรอบค่ะเปลี่ยนกรอบ
เก็บกองค่ะแล้วยังไงต่อคะ
กรอบต่อไป ทั้งสองคนต้องหน้าอยู่ในกรอบนะหน้าต้องอยู่ในกรอบนะ โอเคนะ3 2 1แชะ3 2 1แชะ3 2 1แชะ เปลี่ยนกรอบเปลี่ยนกรอบ
เจ๊
เปลี่ยนกรอบ
ได้อยู่
มันดูมีพื้นที่เกินไป หน้าต้องอยู่ในกรอบนะ3เดี๋ยวก่อน อยากให้ทุกคนเห็นด้านข้างลองหันข้างให้ทุกคนเห็น3 2 1แชะ อ่ะหันมาทางด้านนี้หน่อยให้ทางด้านนี้เห็นหน่อย3 2 1แชะ อ่ะหันไปฝั่งนู้นหน่อยหันไปฝั่งนู้นหน่อย3 2 1แชะ โอ้กรอบนี้มันใหญ่ไปกรอบนี้มันใหญ่ไป กรอบนี้มันใหญ่ไป
สบาย แค่เนี้ยสบายไม่ต้องมีกรอบผมก็เอาหน้าชนเขาให้ได้ใช่ไหมพี่หลิง
สาม
แบ่งกัน
แบ่งกันหน่อยแบ่งกันหน่อย3 2 1แชะ อ่ะหันมาหันมาหันมาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง3 2 1แชะ อ่ะไปหันไปหันไป3 2 1แชะ อ่ะเปลี่ยนกรอบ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  ไม่มีอะไรเหรอไม่เล็กไปกว่านี้แล้วของพี่ปูคนเดียวก็แน่นแล้ว อ่ะเรียกได้ว่าก็สนุกสนานกันพอหอมปากหอมคอแต่ ยังมีโชว์สุดพิเศษอีกทั้งสองคนขออนุญาตไปพักก่อน
บอกเลยว่า เด็กสาวไทยกรีด
เอ้ย นี่ spoil หรือเปล่า spoil ป่ะ
เปล่านะคะ
ขอ spoil 3คำกับโชว์ต่อไป
สวัส ดีมาตา
เฮ้ย เกิน
ก็สามคำมันนึกไม่ออกอ่ะเจ๊
โอเคโอเคยอมออมชนะครับ ออมชนะอ่ะหลิงหลิงสามคำ
ไปพักก่อน
ไปพักก่อน
ไปพักก่อน เจอกัน เจอกันโชว์หน้า
ไปพักก่อนเดี๋ยวเจอกันโอเค นี่อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าตอนนี้นะคะกิจกรรมของเราเนี่ยก็เดินทางมาประมาณครึ่งทางแล้วนะ